สวัสดีค่ะ แก้วนะคะ จากเพจ Comeback Brand Name ค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำรีวิวกระเป๋า Key Pouch ตัวนี้นะคะ ใบเล็กๆแบบนี้แต่มีประโยชน์มากเลยทีเดียว ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ทั้งฐาน อีกฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนกันนะคะ เป็น LV โลโก้ตรงกลาง แล้วก็จะมีดอกไม้สองข้างตรงนี้ ด้านบนเป็นแบบนี้ค่ะ เปิดออกมานะคะ จริงๆ อันนี้จะอยู่ด้านใน เราสามารถเก็บเข้าไปด้านในอย่างนี้ได้ ภายในกระเป๋าก็ที่มาจากช็อปนะคะ ก็จะมีการ์ดเล็กๆสองใบแบบนี้นะคะ เป็นชื่อรุ่นแล้วก็เป็นชื่อวัสดุที่ใช้ผลิตนะคะ ภายในจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะ เพราะว่าลายนี้เป็นลายโมโนแกรม ถ้าลายแดเมียจะเป็นสีน้ำตาลเข้มกว่านี้ค่ะ ใบนี้ hot stamp ตรงนี้นะคะ บอกว่า หลุยส์วิตตอง Paris Made in France นะคะ ใบนี้ ส่วนเจ้าตัวฮุกตัวนี้นะคะ ก็คือเอาไว้เกี่ยวกับพวงกุญแจของเรานี่แหละ วิธีการเปิดนะคะ คือการกดลงแบบนี้ แล้วก็ผลักออกอย่างนี้ค่ะ จะมีโลโก้ LV ตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็เอาไว้ใส่กุญแจห้อยกุญแจแล้วก็เก็บไว้ในนี้ ป้องกันการขีดข่วนภายในกระเป๋าอีกทีนึง หรือว่าบางคนนะคะใส่เป็นการ์ดคล้ายๆการ์ดสล็อตการ์ด credit card อะค่ะ ประมาณแก้วลองแล้วนะคะ ใส่ได้ประมาณ สิบห้า สิบห้าถึงสิบหก ใบ แล้วก็ปิดซิปนี่คือแบบแน่นพอดีไม่ถึงกับบวมมากนะคะ ใบนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่เริ่มต้นอยากจะหาใบเล็กๆของหลุยนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ถึงหมื่นด้วยค่ะ ใบนี้นะคะหลักพันสามารถซื้อได้แล้วนะคะ มีประโยชน์นะเอาไว้ใส่เศษเหรียญเศษสตางค์การ์ดแล้วก็ห้อยพวงกุญแจ แล้วก็ใส่ไปในแบบคลัชเล็กๆของเราเวลาแบบต้องการแบบใช้แบบ mini bag หรือว่าถือกระเป๋าเล็กๆไปงานอย่างเงี้ยค่ะ ใบนี้แนะนำเลย ยังไงขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สามารถชมสินค้าได้เพิ่มเติมนะคะที่เพจ Comeback Brand Name วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ